น้องอายุ 17 ปีนะคะ เรียนจบมัธยมปลายแล้วไม่ได้เรียนต่อ
ครับ
มีความสัมพันธ์กับแฟนมาประมาณ 1 ปี น้องกับแฟนเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์กันในช่วงที่รอบเดือนมาบ้างไม่มาบ้าง
อืม
อยากทราบว่าจะเป็นอะไรไหม เพราะทราบมาว่าช่วงที่มีรอบเดือนจะต้องรักษาความสะอาดเป็นพิเศษนะคะอันนี้เป็นคำถามแรกนะคะ
อืม
แล้วก็คำถามต่อไปบอกว่าเวลามีความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งก็ใช้ถุงยาง บางครั้งกินยาคุมกำเนิดแบบชั่วคราวแล้วแต่สถานการณ์ ทราบมาว่ายาคุมกำเนิดแบบชั่วคราวแบบกินก่อนหลัง จะไม่ 100% ใช่หรือไม่นะคะ แล้วก็ช่วงมีรอบเดือนจะไม่ได้ใช้ถุงยาง เพราะช่วงนี้ไม่ท้องใช่หรือไม่คะ เพราะไข่ตกไปแล้ว น้องไม่กล้าทานยาคุม เพราะทราบว่าจะทำให้มีลูกยาก
โอ้โหเต็มไปด้วยความไม่รู้และรู้
แหมคำถามมันหลายประเด็นจริงๆนะครับเอาอย่างนี้ครับ
ค่ะเป็นเรื่องคุมกำเนิดหลายวิธีมากที่น้องใช้นะคะ
เอางี้ครับน้องๆอันที่หนึ่งถ้าประจำเดือนมันมาบ้างไม่มาบ้างเนี่ยนะครับคำถามก็คือว่ามีความสัมพันธ์กันตอนช่วงมีประจำเดือนบ้างไม่มีประจำเดือนบ้างใช่ไหมหรือว่าประจำเดือนเราเนี่ยมันมาบ้างไม่มาบ้างไอ้คนที่มีประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างเนี่ยน่ากลัวนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าตอนช่วงที่มีประจำเดือนมานั่นน่ะมันจะไม่ท้องเพราะบางครั้งมันไม่ใช่เป็นประจำเดือนมา
อ๋อ อ๋อ
เวลาที่ประจำเดือนมันมาไม่สม่ำเสมอเนี่ยอันที่ไม่สม่ำเสมออาจจะเป็นเลือดที่ออกมาเนื่องจากการตกไข่ก็ได้ซึ่งผู้หญิงบางคนเป็นแบบนั้น
อ๋อเหรอฮะ
ทีนี้พวกนี้ประจำเดือนจะมาไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นวันไข่ตกบางทีมันมีเลือดออกมาได้แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เกิดไปบอกว่าวันนี้ยกพลดีเดย์ขึ้นบกได้นึกออกไหมก็แจ็คพอตเลยเพราะฉะนั้นใครที่ยิ่งประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ
โอ้
ค่ะ
ยิ่งไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะมีความสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกันและถ้าเกิดเรามาดูกันต่อเนื่องต่อไปว่าในช่วงเวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยมันมีเลือดออกแบคทีเรียมันติดเข้าไปง่ายปากมดลูกมันก็เปิดถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าไม่สะอาดเนี่ยเชื้อโรคมันเข้าไปนะครับมดลูกน้องก็อักเสบปีกมดลูกก็อักเสบตามเพราะฉะนั้นถ้าคุมกำเนิดทีเดียวโดยการใช้ถุงยางอนามัยซะก็ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวคราวนี้ไม่ต้องสนละมีเมนไม่มีเมนก็ไม่เป็นอะไร
ครับ อืม
ใช่ไหมครับแต่สำหรับว่าการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ก็ปลอดภัยครับแต่มันไม่ได้ป้องกันการติดโรคเอดส์นะครับไม่ได้ป้องกันการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้อยากจะฝากน้องๆผู้หญิงครับว่าเราอย่าคิดแค่ป้องกันตัวเองจากการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงปรารถนาอย่างเดียวมันมีโรคร้ายเยอะนะครับและที่ผมฟังเมื่อไม่นานมานี้นะครับเห็นทาง กองควบคุมโรคติดต่อบอกเดี๋ยวนี้คนไทยติดเชื้อ HIV หรือเชื้อเอดส์วันละเกือบ400คนซึ่งน่ากลัวนะวันละครับน่ากลัวนะครับอ๋อไม่ใช่ประเทศไทยทั่วโลกครับในประเทศไทยนะ
วันละ อ๋อทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกเนี่ยวันละ400คนเนี่ยเยอะนะครับ
ทั่วโลกวันละ400เขาบอกแล้วบอกว่ามาจากการมีเพศสัมพันธ์หรือจากทุกอย่างเข็มฉีดยาถ่ายเลือดอะไร
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยติดต่อทางอื่นแล้วคุณฮาร์ดมันติดต่อเพศสัมพันธ์กันทั้งนั้นแล้วและเป็นการติดต่อเพศสัมพันธ์จากผู้ชายกับผู้หญิงแล้วเพราะพวกที่อยู่เพศเดียวกันเนี่ยเขามักจะรู้ตัวเขาควบคุมกันไปแล้วเดี๋ยวนี้นะครับที่มันมากๆเนี่ยชายกับหญิงคำตอบต่อไปก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดธรรมดาที่เขาเรียกชนิดเม็ดรวมที่เป็นแผงๆนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ เขาป้องกัน
ค่ะ
ครับชนิดนั้นปลอดภัยครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ปริมาณฮอร์โมนในแต่ละเม็ดเนี่ยมันต่ำมากนะครับต่ำมากเพราะฉะนั้นอาการข้างเคียงหรือ
อืม
อาการไม่พึงประสงค์พวกอ้วนพวกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเป็นแล้วนะครับและก็ไม่เป็นมีลูกยากหรอกครับนะผมรู้ทุกคนกลัวเหลือเกินนะครับการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยถ้ารับประทานไม่ได้นานกันไป10
และไอ้ที่ว่า ลูกยากเนี่ยนะคะ
ปีหรือว่าเกิน5ปีขึ้นไปนี่ไม่มีผลกระทบต่อการมีบุตรเลยหยุดเมื่อไหร่ก็มีเลยยิ่งสาวๆอย่างนี้นะครับหยุดปุ๊บ
ค่ะ
อืม
ติดปั๊บ
ค่ะ
ครับ
จะแนะนำเรื่องคุมกำเนิดเพิ่มเติมได้ไหมคะเพราะว่าอ่านดูแล้วเนี่ยเข้าใจว่าน้องเขามีความสัมพันธ์กับแฟนค่อนข้างสม่ำเสมอถ้าอ่านดูอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็ใช้วิธีคุมกำเนิดหลากหลายมากบางทีก็ใช้ถุงยางบางทีก็กินยาคุมกำเนิดซึ่งเขียนมาว่าแบบกินก่อนหลังอันนี้ก็ค่อนข้างไม่
ครับ ครับ
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
แน่ใจ ฉุกเฉินก็น่าจะเป็นแบบทานหลังนะคะ
ครับ
แล้วก็ยาคุมก็ไม่อยากทานแต่จริงๆน่าจะปลอดภัยที่สุดน่าจะเลือกวิธีคุมกำเนิดแบบไหน
ครับสำหรับคนที่ยังอยู่ในเขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์รุ่นๆเนี่ยนะครับสิ่งที่อยากจะฝากก็คือการคุมกำเนิดโดยการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยปลอดภัยที่สุดเพราะว่าฝ่ายหญิงก็จะไม่ได้รับฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายส่วนฝ่ายชายก็จะได้เป็นการป้องกันตนเองมีความสะอาดมีความปลอดภัยอะไรได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับเพียงแต่ว่าเราบอกเราไม่ได้สัมผัสรักเต็มที่ความจริงมันได้ครับมันเป็นสัมผัสรักที่ปลอดภัยด้วย
ค่ะ ค่ะ